สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ vlog อย่างเป็นทางการนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพามารีวิวค่าย Basic Python ที่กำลังเปิดรับสมัครอยู่นะคะ โดยวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนี่คือพี่แบมนั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่แบมนะคะ HDS ปี1ค่ะ
วันนี้นะคะที่พี่แบมมาค่ะ เพราะว่าเราจะให้พี่แบมมาช่วยรีวิวค่าย Basic Python ที่กำลังเปิดรับสมัครอยู่ในตอนนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งเปิดรับสมัคร <laughs> มีคนอยากจอย มีคนอยากจอย
เอาด้วยไหมด้วยไหม
ซึ่งอันนี้นะก็คือจะเปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 2 ธันวาคมนั่นเองค่ะ มาเดี๋ยวมาเริ่มกันเลย
ค่ะ
พี่แบมเป็นค่ายรุ่นไหนคะ
พี่แบมเป็นค่ายรุ่นหนึ่งเลยค่ะ เป็นรุ่นแรกเลย
ใช่ แล้วตอนรุ่นหนึ่งของพี่แบมเนี่ย พี่แบมเป็น onsite หรือออนไลน์
ตอนนั้นเป็นออนไลน์ค่ะ
อืม
ค่ายก็จัด4 วันเลยค่ะ
อ๋อ4 วันเลย ช่วย
เต็มมากใช่
ถ้างั้นให้พี่แบมช่วยแบบรีวิวค่ายให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าแบบมันเป็นยังไงบ้างในแบบ4 วันที่เข้าค่ายมา
อ่าค่ายนะคะ4 วันนะคะก็คือวันแรกเนี่ยเขาก็จะอาจารย์ก็จะพูดถึงPython Programming ที่มันแบบว่าเกี่ยวข้องกับ Health Data Science ยังไงแล้วก็มีการเกริ่นให้เรารู้ว่า Health Data Science อะคืออะไรมีความสำคัญยังไงค่ะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะก็จะได้เรียนเขาเรียกว่าเป็นพื้นฐานเป็น Basic Programming ที่จะใช้ในการทำโปรเจกต์ในโครงการค่ะ
ซึ่งโปรแกรมของเราก็จะเป็น Python เนาะเพราะว่า HDS ของเราเรียนเป็น
ใช่ค่ะ
Python
ใช่ค่ะเป็นภาษา Python Basic Python Programming
ก็จะมีแค่ Python อย่างเดียว
ใช่
แล้วในค่ายมีคนดูแลไหมคะแบบมีอาจารย์หรือมีรุ่นพี่มาช่วยไหม
มีอาจารย์จากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ค่ะแล้วก็จะมีพี่ๆ TA ประจำกลุ่มแต่ละกลุ่มค่ะพี่ TA ก็ประมาณ2
อืม
ถึง 3 คนใช่
อ่าก็คือค่อนข้างที่จะแทบจะสามารถคุยทุกอย่างกับพี่
ใช่คุยได้ช่วยเหลือพี่พี่
TA ได้เนาะ
TA น่ารักมากใช่
แล้วในกลุ่มอย่างเงี้ยพี่แบมก็คือแบบว่าด้วยความที่มันเป็นออนไลน์เนาะเราแบบมันได้เหมือนแบบว่ามีความแบบว่าได้คุยกับเพื่อนเยอะไหมเพราะว่ามันเป็นออนไลน์แบบเราได้รู้จักเพื่อนเยอะไหมได้คุยกับเพื่อนเยอะหรือเปล่า
โหการคุยกับเพื่อนก็จัดเต็มมากๆเลยค่ะแบบเป็นการแลกเปลี่ยนบ้างแลกเปลี่ยนความรู้อ่ะเพื่อนอาจจะมาจากต่างโรงเรียนต่างภาคต่างอะไรอย่างเงี้ยมาเจอกันก็แบบว่า
อืม
คุยพูดคุยกันสนุกค่ะสนุก
ถึงแม้จะเป็นออนไลน์แต่ก็แบบว่า
ใช่
ยังสนุกได้นั่นเองแต่ปีนี้
ใช่
onsite ทุกคนไม่ต้องห่วง
ใช่ปีนี้ onsite นะคะ
ต้องสนุกมากกว่าเดิมแน่นอน แล้วบรรยากาศในค่ายเป็นยังไงคะแบบ4 วัน แบบ
บรรยากาศในค่ายก็สนุกสนานทั้ง4 วันเลยค่ะก็
เขามีกิจกรรมไหม
มี มีกิจกรรมอ่ะก็มีช่วงพูดคุยบ้าง มีเขาเรียกว่ามีทั้งความรู้ มีทั้ง
ความสนุก
ความสนุกทุกอย่างครบใช่
อืม แล้วแบบว่าสิ่งที่ชอบที่สุดในค่าย
สิ่งที่ชอบที่สุดในค่ายน่าจะเป็นช่วงที่เขียนโปรแกรมตอนทำโปรเจกต์อะค่ะมันรู้สึกว่ามันตื่นเต้นดีแล้วก็มันเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับเราเพราะว่าด้วยความที่พี่แอมอะสนใจทางด้าน Health Data Science ใช่แล้วก็อยากเข้ามาเรียนคือตอนนั้นพี่แอมก็ยื่น port แล้วก็ติดแล้วใช่แล้วทีเนี้ยพอได้เข้ามาแบบ มาได้เข้าค่ายเนี้ยก็ทำให้ได้เห็นบริบทถึง การทำงานของ Health Data Science มากขึ้นค่ะ
แล้วเหมือนตอนนั้นพี่แบมพูดว่าเราต้องแบบแต่ละกลุ่มต้องทำโปรเจกต์ใช่ไหมแล้วโปรเจกต์ของพี่แบมคืออะไร
โปรเจกต์ของกลุ่มพี่แบมก็คือการทำเรื่องมะเร็งเต้านมค่ะ ก็ คืออาจารย์ก็จะให้ Database มาว่ามีการสำรวจการตรวจรักษาวินิจฉัยผู้ป่วยมะเร็งเต้านมจากกลุ่มตัวอย่างทั้งหมดใช่แล้วก็จะมี10อย่างที่เขาอะตรวจมา ที่เขาจะเอามาวิเคราะห์ค่ะพี่จ๋ามาวิเคราะห์ว่า
อ่า
เนื้องอกชนิดนี้มีผลที่จะเกิดเป็นมะเร็งเต้านมไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ ช่วงที่เราทำโปรเจกต์อะค่ะเราก็มีการเขียนโปรแกรมแล้วก็หาความสัมพันธ์ว่า อะไรคือสาเหตุปัจจัยที่มันทำให้เกิดโรคมะเร็งเต้านมใช่มันก็ เหมือนเป็นการสร้างโมเดลขึ้นมาทำนายอะค่ะใช่แล้วก็ มันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก
แล้วแบบว่าคือถ้าแบบเราไม่มีแบบสำหรับถามเผื่อน้องๆที่เหมือนแบบว่าไม่มีเขาเรียกนะพื้นฐานของแบบโปรแกรมเลยไม่มีพื้นฐาน Python เลยอะไรแบบเนี้ยเราจะแบบเข้าค่ายนี้ได้ใช่ไหมหรือว่า
เข้าได้ค่ะไม่มีพื้นฐานก็เข้าได้เพราะว่าเรามีพี่ๆ TA คอยช่วยเหลืออยู่ตลอดเลย
อื
ใช่
ม
บางคนเข้ามาแล้วก็อาจจะชอบก็ได้นะคะใช่แบบเข้ามาแล้วเอ้ยเนี่ยทางเราเลย
อ่าใช่เพราะว่า
ใช่
ก็คือมีหลายคนนะที่แบบว่าพอเข้าค่ายนี้ก็เลยแบบว่าได้ลองสมัครแล้วก็ติดด้วย
ใช่
แล้ว สุดท้ายของ การรีวิวค่ายก็คืออยากฝากอะไรถึงน้องๆไหมคะ
อยากจะเชิญชวนน้องๆชั้นมปลายทุกคนนะคะที่สนใจ ทางด้าน Health Data Science นะคะอยากจะเชิญชวนให้มาลองสมัครค่ายนี้ดูค่ะค่าย Basic Python Programming for Health Data Science นะคะเป็นค่ายที่เหมาะกับน้องๆที่สนใจทางด้าน วิทยาศาสตร์สุขภาพหรือวิทยาศาสตร์ข้อมูลนะคะก็เป็นค่ายที่คุ้มค่าและก็สนุกมากๆค่ะได้ประสบการณ์ได้ความรู้ได้รู้จักเพื่อนแล้วก็ได้เข้าใจบริบทของ Health Data Science ค่ะ
ค่ะในแล้วขออีกนิดนึงของพี่แบมคือพี่แบมเข้าหลังจากติดรอบ port แล้วใช่ไหมหรือว่า ยัง
ตอนที่สมัครอ๋อลืมว่าการสมัครเนี่ยปีที่มีการเขียน
อ่าเออใช
เรียงความใช่
่
เขียนเหมือนแบบเป็น ล่างๆหัวข้อสิ่งที่จะทำอะค่ะเขาก็จะมีหัวข้อมาให้แล้วก็ให้เราเขียนแนวคิดอะไรออกมาใช่ตอนนั้นคือตอนที่พี่แบมส่งไปตอนนั้นยังไม่ติดเลยเพิ่งยื่น port ไป
อ่า
ใช่ค่ายมาประกาศตอนช่วงแบบว่าท้ายๆปี ตอนนั้นก็ติด Health Data Science แล้วอ๋อใช่ติดรอบแรกมาแล้วก็ลังเลอยู่ว่าเอ๊ะเป็นยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยก็พอได้เข้าค่ายนี้แล้วก็แบบว่าทำให้เราแบบตัดสินใจว่าเนี่ย คือสิ่งที่
ที่นี่แหละใช่เลย
ใช่เลยใช่
นั่นเองนะคะแต่ถ้าเกิดว่าสำหรับน้องๆคนไหนที่เหมือนแบบว่า เข้าค่ายแล้วยังไม่ได้สมัครรอบ port อะค่ายเนี่ยเขาก็จะมีใบ certificate ให้เราก็สามารถที่จะเอาใบ certificate จากค่ายอะไปยื่นใส่
ใช่
port ได้ด้วยนะคะเพื่อที่แบบ
ใช่ค่ะ
อาจจะทำให้กรรมการแบบได้เห็นว่าเอ้ยเราก็มาเข้าค่ายเหมือนกันนะอย่างนี้นั่นเอง
เราไม่ต้องรอนานเลยจบค่ายประมาณวันสองวันก็ได้มาแล้วใช่
อืมรอไม่นาน
คุ้มค่าใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนถึงตอนจบนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่แบมด้วยที่มาเป็นแขกรับเชิญให้เรานะคะ
ค่ะ
แล้วไว้พบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย รีวิวหน่อยพี่เจมส์
สุดยอดมากครับ
เป็นยังไงบ้างอยู่ HDS มาหนึ่งเทอม
หนึ่งเทอมเลยเหรอ
เออ จะหนึ่งเทอมแล้ว จะสอบ M3 แล้ว
อุ้ยสบายมากเลยครับที่นี่เรียนก็ง่าย สบายเรียนสนุกอาจารย์สอนดี
กิจกรรมเยอะปะ
เอ้ยกิจกรรมสนุกมากเลย
แล้วรีวิวหน่อยแบบว่าเดินทางจากมจธไป ราชวิทยาลัย
ง่วงครับเดินทางง่วง
ต้องตื่นกี่โมงคะ
แล้วแต่วันนะแล้วแต่วันถ้าสมมติว่าวันไหนเรียนเช้าหน่อยก็อาจจะตื่นสักตี 5
อืม
อาบน้ำแต่งตัว
เออไหนพี่ฟุกพี่ฟุกพี่ฟุกรีวิวซิ พี่ฟุกพี่กิมพี่ฟุกพี่กิมรีวิวซิ HDS เป็นไงบ้าง
ดีมากดีมากครับจริงครับ
เชิญชวนน้องๆมาสมัครหน่อยกำลังเปิดรับสมัคร
ใช่ครับหนีไปครับ
เอ้ยพี่วินรีวิวให้ดีหน่อยครับ
มันดีมากเลยครับน้องๆจะได้มีโอกาสเรียนกับอาจารย์นะครับมหาลัยของอาจารย์ของวิทยาลัยจุฬาภรณ์ครับเป็นเรียนเนื้อหาเกี่ยวกับชีวะหรือว่าได้การแพทย์นะครับ
พี่โมเชิญชวนน้องๆหน่อยเร็ว
เฮ้ย full scholarship ครับจะจ่าย1,000
พี่หมีพี่หมีพี่หมีอ้าวไปซะละ พี่สำหรับใครนะคะที่แบบว่าถ้าเกิดว่าจะเข้า HDS เพราะพี่วินก็เสียใจด้วยนะคะพี่วินอยู่ภาคปกติค่ะ
แต่พี่วินมาเรียน HDS ทุกวันเลย
พี่วินเขาอยู่อ้าวหายไปไหนเนี่ยพี่วินเขาอยู่Computer Engineering Regular นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าอยากเจอพี่วินก็เข้า HDS ค่ะ
ก็ทักผ่านพี่เจมส์ได้
เขาบอกให้ทักผ่านพี่เจมส์นะคะ
เทอมหน้าไม่เจอกันเหรอ
เออไม่เจอแล้วเดี๋ยวพี่ไปสอบอีก
พี่อาจจะลาออกก่อนเอาจริงเรียนไม่ไหว
บ๊ายบายไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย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 บ๊าย
แต่คือแบบปีนี้เป็นปีที่คนเยอะสุด บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
เข้าเลยเข้ามช.
บา
ใช่เพราะว่าเขาเอาปีหนึ่งปีสองมาแบบ
ย พี่พิมพ์บ๊ายบาย
รับพร้อมกัน